อันนี้ก็คือนะครับที่ว่าการอำเภอสิงหนครนะครับ ประวัติโดยย่อที่ตั้งและก็อาณาเขตนะครับ ส่วนนี้จะเป็นโครงสร้างขององค์กรนะครับ ถึงทั้งหมดมี 4 ฝ่ายนะครับ อันนี้ก็คือนายอำเภอของสิงหนครนะด้านการปกครองนะครับ การปกครองส่วนภูมิภาคนะครับ ในปัจจุบันมีทั้งหมด 7 ตำบลนะครับ ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ มีจำนวนเทศบาลเมือง 2 แห่งนะครับ ก็คือเทศบาลเมืองสิงหนคร และเทศบาลเมืองม่วงงาม และก็เทศบาลตำบลชะแล้นะครับ อีกแห่งหนึ่งนะครับ ใช้เวลาจากบ้านเดินทางถึงอำเภอนะครับประมาณ 10 นาทีนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่อำเภอสิงหนครนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมฝึกงานนะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม 2564 นะครับ จนถึงวันนี้วันที่ 1 เมษายน 2565 นะครับ อันนี้เป็นห้องฝ่ายความมั่นคงนะครับ ของอำเภอสิงหนคร และนี่ก็เป็นห้องศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอสิงหนครนะครับ ส่วนนี้เป็นห้องทะเบียน อันนี้เป็นห้องเสมียนตราของอำเภอครับ ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเงินของอำเภอ นี่ก็คือหน้าห้องนายอำเภอนะครับ ส่วนนี้นะครับก็เป็นห้องปกครองนะครับ ซึ่งผมได้ฝึกงานอยู่ที่ห้องปกครองนะครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม ส่วนนี้เป็นโต๊ะของปลัดฝ่ายปกครองครับ ปลัดแหวนคนสวยของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะของพี่หญิง อันนี้เป็นโต๊ะของผมนะครับ ที่ทำหน้าที่พิมพ์หนังสือราชการ แล้วก็ถ่ายเอกสารหรือดำเนินการต่างๆนะครับ ที่ได้รับมอบหมายในแต่ละวันนะครับ อันนี้เกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ ซึ่งผมกำลังทำอยู่ แต่น่าจะไม่ทันแล้ว เพราะว่าฝึกเสร็จซะก่อน ห้องปกครองนะครับ จะทำงานนะครับ เกี่ยวกับการแต่งตั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน การคัดเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับ การสอบสวนทายาท และก็เรื่องสถานบริการและสถานประกอบการคล้ายสถานบริการนะครับ การทำหนังสือรับรองเงินเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ การแต่งตั้งสารวัตรกำนัน การแต่งตั้งแพทย์ตำบลนะครับ แล้วก็งานอื่นๆอีกมากมาย
หนังสือรับของอำเภอนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหนังสือส่ง แล้วก็หนังสือแบบส่งเวียนนะครับ อันนี้เป็นเลขที่คุมคำสั่ง แล้วก็หนังสือรับมากอันนี้หนังสือมารับนะครับ ในแต่ละวันนะครับ เราก็มีหน้าที่ลงหนังสือนะครับตามที่ได้รับมอบหมายมา
บรรยากาศวันแรกของการฝึกงานนะครับ ปั๊มตรายางก่อนเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์หนังสือ อันนี้เป็นเพื่อนเอกคอมนะครับ ซึ่งมาฝึกงานอยู่ก่อนแล้ว อันนี้พิมพ์หนังสือราชการเองนะ อันนี้ ทานข้าวกับเพื่อนนะครับ จัดสถานที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านดีเด่นนะครับ ที่ได้รับการเลื่อนขั้นนะครับ ซึ่งจะมีการมอบเกียรติบัตรในวันประชุมด้วยนะครับ อันนี้ช่วยงานกองสัสดีนะครับ อันนี้ทำหนังสือกำนันผู้ใหญ่บ้าน อันนี้ลงพื้นที่ตรวจบ่อนชนโคนะครับ ก่อนการจัดให้มีการแข่งขัน อันนี้ก็ทำต่อนะครับ เพราะว่ามีหลายหน้ามาก อันนี้เป็นขั้นตอนการส่งแฟกซ์นะครับ
ฮัลโหลครับโทรจากอำเภอสิงหนครครับจะส่งแฟกซ์ตามไปครับขอสัญญาณด้วยครับ ครับ ก่อนการส่งแฟกซ์นะครับ ซึ่งปัญหานะครับบางหน่วยงานไม่มีเครื่องแฟกซ์นะครับสำหรับรับ เราก็เลยต้องใช้วิธีการโทรไปสอบถามไลน์หรือว่าขออีเมลนะครับ เพื่อจะส่งทางไลน์หรืออีเมลแทน แต่บางหน่วยงานนะครับ เราก็ต้องนำไปส่งถึงที่นะครับ เช่นโรงพยาบาลสิงหนครเนี่ยเราต้องนำจดหมายไปส่งให้เขาถึงที่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันนะครับ
บริหารเหรอ
หนังสือจากอำเภอ
ฝากไว้ได้ไหมหนังสือจากอำเภอ
ฝากไว้ตรงไหน
น้องขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่านะของพี่ได้ยังไม่หนู นะ
ครับ มาส่งหนังสือจากอำเภอครับ
ลงพื้นที่ตรวจโรงแรมนะครับ ให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการนะครับ ในอำเภอสิงหนคร ทุกโรงแรมเลยนะครับ โรงแรมไหนสบายต้องถามผมแล้วนะครับ เพราะไปมาทุกโรงแรมแล้ว ฉีกรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหมู่ 3 ตำบลม่วงงาม จากนั้นนำไปติดประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ ซึ่งมี 4 หน่วยเลือกตั้ง
เหมือนเดิมนะ นี่รุ่นนี้รุ่น
จากนั้นไปสนาคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติ
ผู้นำนี่ เดี๋ยวไปบอกกันต่อกันว่า คือการหาเสียงนะไปเป็นตามเกมนะ
ผู้เลือกตั้ง ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ซึ่งการ
อันนี้เป็นวันจับหมายเลขนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนที่สมัครนะครับ ต้องการที่จะได้หมายเลข 1ทั้งคู่นะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีการจับฉลากนะครับ เพื่อที่จะ ให้ได้หมายเลข 1 และก็หมายเลข 2 นะครับ เมื่อจับได้หมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำเป็นหนังสือนะครับ แล้วก็เอาไปติดที่ประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ
ในฐานะที่น้องเพชรได้ฝึกงานตรงนี้นะครับ เห็นถึงความตั้งใจมุ่งมั่นนะที่จะเรียนรู้งาน ซึ่งเพชรโชคดีมากที่ได้มายังมีที่ยืนอยู่ครับ เพราะว่าคนที่สอบไม่ได้ คนเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ถ้าตั้งใจจริง ๆ ความเป็นปลัดอำเภออยู่แค่เอื้อมเท่านั้นเองอ่านหนังสือเยอะๆนะครับ นะครับ โอเคครับ
นี่เป็นวันเสาร์นะครับ แต่เราก็มาช่วยสัสดีนะครับ จัดสถานที่ คัดเลือกทหารนะครับ ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ อันนี้เป็นงานที่ผม ช่วยทำครับ เด็กฝึกงานคนอื่นนะครับ ทำเองหมดเลยนะครับ เย็บผ้าอะไรจัดเก้าอี้อะไรถูพื้นอะไร
สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณนายอำเภอ ปลัดอำเภอ และก็พี่เลี้ยงทุกคนนะครับ ที่มอบความรู้มอบประสบการณ์การฝึกงาน ให้นะครับ ลาไปก่อนครับ